ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูมอเตอร์สี่โพหกชุดนะครับวิธีต่อนะครับวิธีการลงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะลงจะลงสามมุมนะครับลงสองคอยสองคอยสองคอยนะครับสามมุมนะครับตัวนี้ก็คือลง ชั้นที่หนึ่งนะครับชั้นที่สองก็จะลง สามมุมเหมือนกันนะครับทับ ทับกันอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะลงทับไปอย่างนี้นะครับสามมุมนะครับ ก็จะเป็นหกชุดพอดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามชุดแล้วก็ลงไปทับอีกสามชุดนะครับวงจรนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ วงจรวิธีต่อนะครับ แล้วก็เขียนมาหกชุดนะครับ หกก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งชุดอันนี้ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หก เฟส A เฟส B เฟส C เฟส A เฟส B เฟส C นะครับ วิธีต่อนะครับก้อนที่หนึ่งก็จะต่อหางหนึ่ง หัวสี่นะครับ ต้นที่หนึ่งก็จะออกมาเป็น U นะครับ หางสี่ก็จะออกมาเป็น X นะครับ ต่อไปหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม ห้านะครับสูตรเขานะครับ ชุดที่สามนะครับออกมาเป็น V นะครับ หางสามนะครับ ต่อ ต้นหกนะครับ หางที่หกก็จะออกมาเป็น Y นะครับ ต่อไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับชุดที่ห้านะครับ สูตรของมอเตอร์นะครับหนึ่ง สาม ห้านะครับรับรองไม่มีพลาดนะครับ ออกมาเป็น W นะครับ หาง ที่ห้าต่อต้นที่สองนะครับ นะครับ ปลายที่สองก็จะออกมาเป็น Z นะครับ เวลาไฟเข้าก็จะเข้า U V W นะครับ นี่นะครับ ส่วน X นะครับ X Z Y หรือว่า X Y Z ก็จะ รวมเป็น star นะครับ หรือว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเข้าหัวหลักนะครับเขาจะเข้าหัวหลักเขาจะเข้าอย่างนี้ U V W นะครับ เข้า terminal นะครับ ตัวนี้จะเป็น X นะครับเป็น Y นะครับเป็น Z นะครับ เวลาเข้า star ก็จะจับรวมกันอย่างนี้นะครับ star นะครับ เป็น star สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ จะตอบแบบนี้นะครับผม ใช้ได้แน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ